อีกหนึ่งประเด็นที่คนจับตามองก็คือการประชุมกนง.
ก็เมื่อวานนี้ในส่วนของการประชุมกนง.ก็มีมติให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ
ค่ะ
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็เป็นการออกเสียงแบบเสียงแตก ซึ่งก็มติเนี่ยออกมาเท่ากันกับเมื่อการประชุมรอบเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคือ ห้าต่อสอง
มีสองเสียงที่เห็นด้วยว่าควรจะลดดอกเบี้ยนโยบาย เป็นสองเสียงเดิมหรือเปล่าไม่รู้
อ่า
รอบนี้ก็เป็นห้าต่อสอง
ครับ
ก็เป็นสองเสียงที่เห็นด้วยว่าควรปรับลด แต่ว่าเป็นเสียงข้างน้อย เพราะเสียงข้างมากเขาเห็นด้วยว่าให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ สองจุดห้า
ซึ่งในส่วนของเสียงข้างมากที่ให้คงอัตราดอกเบี้ยนั้นก็มองว่าเศรษฐกิจไทยก็เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัว และก็มองเรื่องปัญหาเชิงโครงสร้าง
ค่ะ ใช่
เป็นประเด็นที่มีน้ำหนักมากกว่าการแก้ไขปัญหาระยะสั้นด้วยการอัดยาแรงหรือยากระตุ้น เช่นการปรับลดอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ ใช่แล้วก็เลยเป็นที่มาว่าให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไปนะคะ จริงๆก็ไม่เหนือความคาดหมาย ก็มีการพูดมีการวิเคราะห์มีการประเมิน
อืม
และมีการมองไปถึงองค์คณะของคณะกรรมการกนง.อยู่แล้ว
ครับ
ว่าถ้าทิศทางแบบนี้องค์ประกอบแบบนี้เชื่อว่าแนวโน้มทิศทางสำหรับรอบการประชุมเมื่อวานนี้ยังไงก็คงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย นี่บางคนเขามองข้ามช็อตกันไปต่อนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอบถัดไปน่าจะเป็นเดือนมิถุนายน
ครับ ครับ
ครั้งนั้นอาจจะต้องจับตามอง เพราะมันจะมีหลายปัจจัยทั้งเรื่องเฟดทั้งเรื่องต่างประเทศต่างๆด้วย เขาบอกรอบนั้นอาจจะลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยนโยบาย
อืม
ช่วงนั้นอาจจะเหมาะสมหรือเปล่า
ครับ
อืม
มิถุนายนก็จะเป็นวันที่ สิบสอง
ใช่
มิถุนายนแล้วก็รอบต่อไปคือ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมีเสียงสะท้อนมาหลายแง่มุมนะ คือบ้างก็บอกว่ากนง.แข็งเมือง
ใช่ เออ
นะ บ้างก็บอกว่ากนง.เสียงแตก
เออ
นะฮะ ก็ก็มีทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ใช่
กับมติที่ออกมา แล้วก็แน่นอนในวงของผู้ประกอบการโดยเฉพาะในธุรกิจด้านการเงิน
ค่ะ
แบงค์นะอาจจะชอบ
อืม ค่ะ
การคงดอกเบี้ย
อืม
นอนแบงค์อาจจะไม่ชอบ
ไม่ชอบเลย
เพราะต้นทุนมันเพิ่มถูกไหม
ไม่ชอบค่ะ นอนแบงค์บอกเลยว่าไม่ชอบ
อ่า
เขาก็ลุ้นอยู่ แต่เขารู้ว่าลุ้นแล้วไปก็ไม่เป็นผล
ฮะเมื่อสักครู่พี่อมรรัตน์พูดถึงกรณีองค์คณะของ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 กนง.
อืม อืม คณะกรรมการกนง.
นะฮะแล้วก็น่าสนใจว่าเอ๊ะสองเสียงรอบนี้เนี่ยที่เห็นควรให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็นสองเสียงเดิมหรือสองเสียงเดียวกับการประชุมรอบที่แล้วหรือเปล่าผมว่าน่าสนใจนะถ้าไล่เรียงดูรูปหน้าค่าตาของแต่ละท่าน
อืม เออ แต่ดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะแตกต่างนะ <laughs> ถ้าดูทรงนะ
<laughs>
เป็นยังไงคะ ดูหน้าค่าตาอืม
คือ เอาภาพรวมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ของกนง.เนี่ยมีเจ็ดท่านนะฮะสามท่านเนี่ยหนึ่งคือผู้ว่าแบงค์ชาติอีกสองท่านก็คือรองผู้ว่าแบงค์ชาติตรงนี้ความเห็นน่าจะไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ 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 อ่ะแน่นอนมาจากทิศทางเดียวกัน เขาก็คาดหมายว่ามาจากทิศทางเดียวกันแน่นอน
ซึ่งชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมว่าทิศทางเป็นทิศทางไหน
ก็นี่ไง ให้คงไว้ สองจุดห้า ไง อืม
อ่าก็ขณะที่อีกสี่ท่านเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นคนนอกนะแต่ก็คนนอก
ค่ะผู้ทรงผู้ทรงใช่ไหม
อ่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
เขาเรียกว่าผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก
นะฮะแต่ในบรรดาสี่คนที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกนั้นเนี่ยก็มีอยู่สองท่าน
ค่ะ
ที่ก็ต้องถือว่าเป็น หรือมีความสัมพันธ์กับแบงก์ชาติ
ค่ะ
มีทั้งลูกหม้อแบงก์ชาติ
ค่ะ
นะหรือมีทั้งอดีตรองผู้ว่าแบงก์ชาติ
ก็คือเป็นศิษย์เก่า
เป็นศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าแบงค์ชาติเขาก็จะมีความคิดอ่ะศิษย์เก่าแบงค์ชาติหรืออยู่ในกลุ่มแบบนี้
อืม
ขั้วความคิดหรือมุมมองทางความคิดต่างๆเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันอืม
ครับ ทีนี้ในส่วนของการเห็นควรให้ปรับลดดอกเบี้ยลงนั้นเนี่ยก็จะมีเหลืออยู่สามชื่อที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะฮะก็ประกอบด้วยอย่างคุณระพีสุจริตกุล
อืม
ในฐานะหนึ่งในกรรมการก็เป็นอดีตเลขาธิการกลต.
กรต
และท่านเองก็เคยอยู่ในองค์กรเอกชนโดยเฉพาะแบงค์เนี่ย
ค่ะ อืม
นะฮะมาหลายตำแหน่ง
ค่ะ
คุณรุ่งโรจน์รังสิโยภาส
อันนี้เอกชนแน่นอน
ก็เพิ่งเกษียณจากปูนซีเมนต์ไทย
ใช่ค่ะ เอส ซี จี อืม
คุณสันติธานเสถียรไทย
ค่ะ
อันนี้ก็ คือนามสกุลเสถียรไทยเราก็ทราบกันดีนะฮะแต่นอกเหนือจากความเป็นบุตรชายของท่านดรสุรเกียรติเสถียรไทยแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณสันติธานท่านนี้นะก็
ค่ะ
ชื่อเสียงเรียงนามถือว่าไม่ธรรมดานะฮะก็ได้สมญานาม
ใช่ค่ะ
ที่ต้องเรียกว่าเป็นตัวบ่งชี้ถึงการเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของคุณสันติธานเองด้วยนะครับก็ได้รับการคัดเลือกจากเอเชียโซไซตี้ให้เป็นหนึ่งใน
อืม
ยี่สิบเอ็ด ผู้นำรุ่นใหม่แห่งเอเชียนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นผู้นำรุ่นใหม่ถูกพูดถึงเยอะนะ แล้วไปในเวที international ต่างๆ ในการไปพูดต่างๆ เยอะแยะมากมาย
หากแต่การสะท้อนมุมมองทางเศรษฐกิจของคุณสันติธานนั่นเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมา
ค่ะ
มักจะให้น้ำหนักไปกับปัญหาในเชิงโครงสร้าง
ใช่มากกว่าที่จะเป็นกระตุ้นหรือระยะสั้นอ่ะไม่ค่อยเห็นด้วยกับแนวทางนี้กระตุ้นหรือระยะสั้นใช่ไหม
ฉะนั้นถ้าบอกว่าออกมาในทางนี้เนี่ยหากว่าคุณสันติธานไม่ใช่หนึ่งในกรรมการที่เห็นควรให้ลดดอกเบี้ยก็แปลว่าเหลืออยู่สองท่าน
อืม ค่ะ
ก็คือคุณ รุ่งโรจน์กับคุณระพี
รังสิโยภาสกับคุณระพีสุจริตกุล อ่ะก็ไม่ต้องเดาแล้วกันมติมันออกมายังไงก็เป็นไปตามนั้นนะคะว่าคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไปที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะมันจะมีผลกระทบอะไรอย่างไรต่อเศรษฐกิจเราคิดว่ามันก็ยังต้องดำเนินกันต่อไป
ครับ
นะคะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ว่ามุมมองความคิดของหนึ่งในนักการเงินนะคะคุณอมรเทพจาวลานะคะต้องบอกเลยว่าออกมาโพสต์
อืม
Facebook นะคะมีนัยยะที่ฟังได้ดังต่อไปนี้นะคะบอกว่าการคงดอกเบี้ยสูตรเดิมห้าต่อสองก็คือกรรมการกนง.นั่นแหละ
ครับ
ห้าต่อสองก็คือห้าเห็นด้วยให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ สองจุดห้า สองเสียงเท่านั้นน่ะเห็นควรลดแต่เป็นเสียงข้างน้อยก็เลยไม่ผ่าน
อืม
ลองอ่านใจดูความเห็นต่อเศรษฐกิจไทยคงไม่ต่างกันก็คือข้อแรกเลยนะคะคุณอมรเทพบอกว่า จี ดี พี เสี่ยงขยายตัวต่ำแบงก์ชาติมองที่ สองจุดหก แต่คุณอมรเทพมองที่ สองจุดสาม โดยเฉพาะไตรมาสที่หนึ่งถึงไตรมาสที่สองยังน่าเป็นห่วง
อันนี้คือข้อคอมเมนต์ที่หนึ่ง
ค่ะ
สองเงินเฟ้อต่ำต่ำกว่ากรอบแต่ก็ไม่ลดดอกเบี้ยอันนี้สื่อสารต่อยากนะฮะว่าเรายังมีเป้าเงินเฟ้อต่อดีหรือไม่
เออจะตอบไงล่ะข้อนี้ไม่รู้จะตอบยังไงอืม
สามเน้นอธิบายปัญหาเชิงโครงสร้างและงบประมาณว่าเป็นตัวแปรอื่นนอกจากดอกเบี้ยที่เป็นปัญหา
อันนี้เขาฟังไส้ในรายละเอียดเพราะว่าตอนแถลงนะคะมติของกนง.ที่ออกมาก็ต้องมีการอธิบายเหตุผลหลักการสาเหตุภาวะเศรษฐกิจทิศทางแนวโน้มก็สรุปมาเป็นข้อสามส่วนข้อสี่นะคะที่คุณอมรเทพเขียนไว้บอกว่ามองต่อไปผมว่า
อืม สาเหตุ
กนง.ทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูหรือรักษาเสถียรภาพที่ดี แต่ห่วงบทบาทของนโยบายการเงินในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจไทย เห็นไหมตรงนี้มันมีความความอะไรบางอย่างที่มันเห็นความย้อนแย้งเห็นความแตกต่างแหละ
ครับ ฮะ
อาจจะชื่นชมในเรื่องของการรักษาเสถียรภาพบทบาทนี้ดี
ครับ
แต่มันก็แปลว่ายังมีข้อกังวลใช่ไหมว่าการตัดสินใจแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ต้องมองเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วย
คือโดยสรุปทั้งสี่ข้อนะฮะอันนี้ผมก็มองว่าทางดรอมรเทพอยากจะสื่อสารว่าการเติบโตของเศรษฐกิจไทย
อืม
มันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนกับที่แบงก์ชาติให้เหตุผลมา
ค่ะ
นั่นประเด็นที่หนึ่ง
อืม
ประเด็นที่สองนะฮะดรอมรเทพก็มองว่าตัวของดอกเบี้ยเนี่ยเป็นปัญหา
ใช่
ในการที่จะฟื้นฟูในการจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะเห็นต่าง
อืมผมว่าหลักๆนะ
ถ้าพูดง่ายๆ เห็นต่างจากในส่วนของแบงก์ชาติแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อตัดสินใจมาแบบนี้ก็ต้องเดินไปแบบนี้แล้วไปรอรุ้นกันอีกทีหนึ่งสิบสองมิถุนายน
ครับ
ใช่ไหมคะเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายเขามีกรอบระยะเวลาอยู่แล้วนะคะในของวงรอบที่จะต้องมีการพิจารณาแต่รอบนี้เรายังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ สองจุดห้า ต่อ
อ้าวก็ <laughs> สองจุดห้า กันต่อไป
ใช่ค่ะ
นะในแง่มุมของตลาดทุนก็อาจจะผิดหวังอยู่เล็กๆเพราะหากว่าสมมติอ่ะมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยคือตอนนี้ด้วยมาตรการกระตุ้นหรือมาตรการป้องกันความเสี่ยงและการเรียกความเชื่อมั่นของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยมันออกมารอพร้อมละ
อืม ใช่
ถ้ามันมีเรื่องดอกเบี้ยเข้ามาหนุนอีก
โอ้มันจะช่วย
อ่ะมันจะทำให้ดัชนีเนี่ยมันเหมือนกับได้ยาโดปไง
ใช่เหมือนช่วยกระตุ้นได้ไงหลายคนก็มองกันไว้เหมือนกันเขาก็คาดการณ์กันถ้าลดอัตราดอกเบี้ยนะแล้วดิจิตอลนะเดินหน้าต่อประกาศชัดเจนนะมันจะเป็นสองแรงแข่งขันหรือเปล่าที่ในการช่วยกระตุ้นแต่ชัดเจนแล้วค่ะกนง.คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้เท่านี้เพราะฉะนั้นก็ไปกระตุ้นขาเดียวก่อนแล้วกัน
ครับ สิบสองมิยอเดี๋ยวว่ากันใหม่